เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเป็นมูจะยี่ก็ยังหมวนอยู่นะเจ้านี่ อีกา เอ้ยแก้โอ้ย นี่ไงก็นี่เป็นฝูงเลย รุ่นเลยตาแหละ ทุ่ม โอ้ใส่เจ้าแวว เจ้าหมายนี่นี่วาง วางบอกใครดีนะเจ้าเนาะต้องวางเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงเจ้ามันเป็นมะหิน เป็นป้าบะหินเนาะ วางมาจับป่าก็บักเข้าเจ้านี่ ช่วงนี้นี่ป่าหายากมากๆ หนึ่งพยายามดูป่าออกหัวก็ก็บอกค่อยหันเจ้านี่ มาได้ลงคลิปมาให้ดูเมินแล้วเนาะเจ้าเนาะ คลิปนี้เก็บบรรยากาศมาให้ดูเจ้า <laughs> ว่าทำไมหญิงหนึ่งถึงหายไป แต่ก่อนถ่ายทำตะกี้หญิงหนึ่งยกพอได้ป่าอยู่นะ ทีละตัวสองตัวก็ยังดีเนาะ เลยอยากเก็บบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ป่าใหญ่มันหลำเข้าให้สักตัวแล้วเนี่ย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  เข้าตัวสองตัวอีกก็ยังโอเคอยู่นะเจ้า ทุกครั้งนี่บ่มีเลยเจ้านี่ บ่มีแบบชนิดว่าไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีคือไม่มีเลยอ่ะ ใส่นี่โอเคอยู่เจ้านี่เนาะ ทุกวันดีหนึ่งมานี่เอ๊ะ ใส่นี่เจ้าใส่นี่เยอะ ใส่หมดเนี่ย อย่างนึงเลยไม่ได้ถ่ายทำเพื่อพอเนาะ นี่ปลากระจก โอ้ โอ้หนึ่งตัว สองตัว <laughs> สองตัวน้อย เก็บโอ้ยฝั่งเนี่ย นี่ต้องเก็บเจ้านี่ ตัวน้อยตัวนี้ตัวแกะเอาหมดเนาะ เหี่ยมเจ้าป่า โอ้ย ปลาเนื้อนวลเจ้านี่ ปลาเนื้อนวลนี่แคบหน่อยตัวใหญ่หน่อย นี่เนาะ เล็กน้อย วางไก่แกก็ยกไม่เคยแป้เจ้านี่ น้ำตรงนี้ไหลเฉียวขนาดนั้น เล็กน้อยเจ้า ปลาสร้อยน้อยเจ้านี่ นี่จะให้ดู หลุ่นแอป ไปแอปลำอยู่เจ้า ฝนมาตกมาสองสามวันเจ้านี่ ห้าวันได้เจ้าฝนมาตกสามสี่วันเนี่ยเนาะ น้ำเลยแห้งไปหน่อย แต่ตอนฝนตกแล้วน้ำก็ยังแห้งอยู่เพราะว่าน้ำมันมีหนุนตั้งบนเจ้า แต่วันนี้นี่รู้สึกว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นเจ้านี่ ฝนอาจจะตกตั้งไก่เนาะแล้วก็ไหลมาน้ำไหลมาเพ่ ได้แต่ครึ้มเจ้าแล้วก็บัดตก ตาย โอ้โห ก้อนดิน อยู่ตรงลุ่ม ห้อยก้น <laughs> จำบัดแตบเจ้านี่ มีตัว ไม่เห็นมั้ยเนี่ยโอ้โหเว้ย ทุ่ม น้อยกับตัวสองตัวก็ยังดีนะเจ้าเนาะ มันบ่ค่อยเจ็บเจ้า โอ้ นี่เหรอ ตัวมันก็ใหญ่เจ้า อีนึงใจจำ สองชั้นเนาะ สองเซนกับหนึ่งจุดห้า ป่าใหญ่ก็ไม่เคยมีเจ้าเอาป่าน้อยนี่เนาะ เออ ทำตัวกระมวลแล้วเจ้า เมื่อวานหญิงหนึ่งไปยกหลังฝาย ได้ป่าสัก กิโลว่าเกือบมาถึงเจ้านี่ <laughs> เพิ่นเขาตอนไป ติ๊กตอนบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเจ้า ป่าบ่มีเลยมีแต่มันตัวน้อยเจ้านี่ วันนี้เลยเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศมาเก็บตรงสะพานนี่พอเนาะตอนแรกว่าจะเก็บตรงหลังฝายให้ดู ป่าบ่ค่อยมีเจ้าแล้วก็มีกับป่าตัวน้อย น้ำก็ยังมาแห้งมาแห้งแต่แต่นอกตั้งหลุม ยองเอาเนี่ยเจ้าเพื่อฟุกเลือดป่าตัวใหญ่ เพื่อป่าใหญ่สลัมมาเข้า เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเป็นมูจะยิกยังหมวนอยู่นะเจ้านี่ โอ้ อะไรเนี่ย อืม ต้องวางดีๆนะคะดูที่มัน มันแบบเจ็บ ทุ่ม มีปลาตัวเล็กตัวน้อย น้อยตัวนิด น้อยลำไปกับเอาเจ้านี่ ออดกับเอาแล้วเนาะ เอ้ยแก้โอ้ย นี่ไงก็นี่เป็นฝูงเลย เนื้อนวลเจ้าโอ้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  โอ้มีรูมีรู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมกันเจ้ามีหูผมบอก ยกตัวซ่อมตัวเจ้านี่ กา มันมันมัน เดี๋ยวไปซ่อมเจ้า เช้านี้เจ้าเนาะ ปลาเนื้อนวล โอ้ไส้นี่หายากเจ้าเดี๋ยวเนี้ยช่วงนี้เนาะหายาก โอ้ แก้ม ไม่ว่าได้ มัน ห้องหมานมันขนาด นี่ เดี๋ยวนี้สามตัวสี่ตัวนี่ก็เป็นอกตื่นอกตื่นเต้นเออตื่นเต้นเจ้านี่ ตกอกตกใจ มันก็มีป่าแต่แต่เลยเจ้าน้ำมะ เนื่องจากมีการจี้กันมันเนาะ แล้วก็เปิดฝายบ่อยน้ำแห้งบ่อย จี้กันหากันมัน จี้ป่าช่วงวางไข่มันก็เลย บ่มีป่าน้อยเจ้าป่าน้อยบ่ค่อยเยอะ เพราะตอนช่วงฤดูวางไข่นี่ป่ามันอาจจะไข่เป็นมันไปเหี่ยเนาะ จ่วยฮื้อมี อย่างก็กระบอกเสียงจ่วยฮื้อมีอ่าองค์กรเปิดมาจ่วย ดูแลหน่อยเนาะเจ้าเนาะกับการจี้ป่าหาป่าแบบพิษธรรมชาติเนี่ยเจ้า จี้ผ่องใจแห่หลากแห่ไฟฟ้าเจ้า เขาอย่าติดไฟฟ้าตรง ตรงสาย ตะกัวไอ้ไหนนึงได้ยินมาว่า เอาแห่หลากแล้วก็ติดไฟฟ้าตัว ป่าก็เลยบ่มีแล้วเจ้าบ่ค่อยมี ทุกทีน้ำมะมันจะเป็นจะอี้เจ้านี่ ฝากหน่วยงานที่ รับผิดชอบช่วยมาดูแลให้หน่อยนะเจ้าเนาะแม่น้ำมะทั้งสายเลยเจ้า แต่ต้นจนจบ คนหลักเนี่ยจะอีนักขนาดเนาะ ควรจะช่วยกันหากินแบบเชิงอนุรักษ์นะเจ้าเนาะ เพื่อลูกเพื่อหลานวันหน้าตัวเอง มาใจกินวันนี้เสี่ยงวันนี้เหียแล้วก็ วันหน้านี่จะได้ซื้อป่าแปงเนี่ยเจ้านี่ ยีนึงจะขายกิโลร้อยปุ่นเนาะ มันหายาก แต่กะ วันค่ำเนี่ยเจ้าสะเตือได้มันถึงกิโลอ่ะ แล้วก็ป่านี่บ่ค่อยมาอยู่แล้วเจ้ามันโดนจี้โดนอย่างมันเนาะ ป่าน้ำก๊กน้ำอะไรอย่างก็กินบ่ค่อยได้ละ เหลือกับป่าน้ำมะเนี่ยเจ้า ก็ใครให้หากินกันยัง อนุรักษ์หน่อยเนาะ ก็จมเลยเจ้าเนื่องจากว่ามันมีผลกระทบแต้ๆเลยตอนนี้ ป่าบ่มีแต้ๆเลยเจ้า เคยเป็นเจ้าอี้มาก่อนมาก่อนนี่คลิป ได้ลงให้ดูแทบทุกวันเนาะ เดี๋ยวนี้นี่สิบเป็นเดือนเตือน เดือนลงให้ดูเตือสองเตือเตือ นี่ไงนี่ไง เจ้าให้ดูบรรยากาศ บหันปลาใหญ่ออกหัวเลยเจ้านี่ มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยเมื่อก่อนนี่ปลาน้อยจะอีกหนึ่งจะเอาหน่อยหนึ่งปล่อย เดี๋ยวนี้ปล่อยก็บ่มีถ้าอ่าตอนนี้นี่ถ้าปล่อยก็บ่ได้ปลาอย่างสักอย่างนะเจ้านี่ <laughs> นี่เนาะ เก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะกับคลิปสั้นๆในช่วง ช่วงนี้เจ้าเนื่องจากป่ามันหายากมากๆมาให้ดูบรรยากาศกับปอนเนาะ นี่หนึ่งยกทรงไทยมือเดียวไปเลย เดี๋ยวนึงตาเตี่ยว <laughs> โอเค ปลาข้าว ปลาข้าวมาแต่นี้สะดุ้งแต่ไหนนี่ เดี๋ยวเจ้า นี่แต่ปลาตัวเล็กตัวน้อยเนาะ แค่เจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกหนึ่งตัว กับวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบนี้นะเจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย อยากช่วยสนับสนุนกับกดซุปเปอร์แต้งให้ได้นะเจ้าเนอ เป็นทุนเป็นกำลังใจให้ยีหนึ่งตัวเจ้า การน้ำมูกน้ำมันเนาะสะเตือ อยากจะทำคลิปให้ดูบ่อยๆแต่ก็ เอานี้เจ้าสรุปผลงานวันนี้ นี่เนาะ ประมาณสักสองโลเนี่ยเจ้านี่ <laughs> เพิ่งก็ตอนปลายเนาะตอนนี้บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้ว นี่ แค่นี้ถือว่ามันมีแค่ช่วงเจ้าเจ้าหลังจากนั้นก็ป่าก็บ่ค่อยเข้าละ นี่เนาะ สรุปผลงานได้แค่นี้เจ้า เจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หญิงหนึ่งตัวเนอร์เป็นกำลังใจให้ตัวเจ้า อยากช่วยสนับสนุนกดปุ่ม Super Thanks ให้ได้เฮือตัวเนาะ โอเคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า